สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้โน่ก็ทำอวนกันอยู่ <laughs> อวนมันเข้าไปทับเรือเรือมันเข้าไปทับอวนมวนเมียนกันหมดแล้วนะพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วนะคะเล็ก ทายนกจะยึดนี่คะเล็ก อวนกำลังลากใต้ให้กันอยู่ แต่นกนางนวลเนี่ยนะคะเล็กเนาะ ไอ้นกนางนวลนี่ที่คะเล็กนี่ นกนางนวลนกนางนวลนี่เขาเรียกนกนางนวลมากแรงเด้เขาเรียกเอ้ย นกนางนวลกินปลานกนางนวลกินปลา อวนมันเข้าเรือเข้าไปทับอวน ช่วยกันอยู่เนี่ย นกนางนวลกินปลาพี่น้องไอ้นกนางนวลมันมา พอเราวางอวนเสร็จปลามันไหลออกจากอวนแล้วนกนางนวลมาเต็มไปหมด <laughs> นกนางนวลนวลนางกินปลาว่อนหมดแล้วเนี่ย นี่แหละชาวเรือชาวทะเลพี่น้องเอ้ยแต่มันลมคลื่นบางทีน้ำมัน ไหลเชี่ยวน้ำข้างล่างมันเชี่ยวน้ำข้างบนมันไหลสองทางน้ำทะเลไม่เหมือนน้ำดอน เออ ที่น้ำมันข้างบนไหลไปทางข้างล่างไหลไปทางอ่ะ เออบัดนี้อวนเขามันพันบิดเข้าไปเราก็ช่วยกันอยู่อย่างนี้ <laughs> เออ ทำยังไงเราลูกทะเลเรามาช่วยกันมันก็ไม่ได้ จำเป็นต้องช่วยกัน ลมจะแข็งฟ้าจะตกลมจะร้องมันก็ต้องช่วยช่วยช่วยกัน นางนวลว่อนหมดแล้วนู่น นวลนางนางนวล ปลาก็ไม่รู้จะได้ไม่ได้เนอะอวนมันบิดอวนมันพัน ชีวิตของลูกทะเล นี่เราก็ได้สองร้อยกว่าถ่ายวันเนี้ยเนี่ยชิงช่างเอาละ สองร้อยกว่าชิงช่างนะว่าปลากระต่ายทีนี้เราก็ทำกินได้หลายอย่างกันแล้วเนาะคาเล็กเนาะ อ่ากินขนมจีน กินกับ น้ำชุบกินกับน้ำพริก โอ้ยกินได้หมดพี่น้องเอ้ยปลานี่ทำได้หลายอย่างแกงก็ได้ยำก็ได้
เออ
เออ อืม เออกินได้ทุกอย่างอร่อยพี่น้องเอ้ยเนี่ย แล้วคั่วก็ได้เออแกงก็ได้ยำก็ได้แกงใส่พุงปลาไตปลาเนี่ย อืม ปลาของเราได้เลยวันเนี้ย สองร้อยกว่า
มันบอกเราขนาดนี้ยังโทษทีว่ามันเยอะ
สองรถก็ถ่ายสองรถก็ถ่ายวันนี้สองรถก็ถ่าย
บูมบูม ทำดีก่อนเนี่ย
นกนางนวลแงะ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  นางนวลดัง
จัดหน้าขึ้นมาเป็นนอกนอดังแข็งเลย
นกนางนวลดังแงะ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 
อ๋อดังวันนั้นเลยเนาะ ดังแล้วมันก็นกโจ้ระเบิด
นางนวลดังแงะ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 มาแล้วเนาะนางนวลนวลนาง โอ้เสร็จแล้วไหมนกโอ้โห นวลนางนวลว่อนมาแล้วพี่น้องเอ้ยนางนวล
ดังเออดังเออดังเดียว พูดได้ไหมมด
ไม่รู้ไล่ไม่ไล่แล้ว กระเช้าดิ ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลากกันเสร็จแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย
โอ้ไม่เยอะมากเดี๋ยวจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ช่องทำมาหาแดกนะครับ
ครับ น้อยหนักกัน เดี๋ยว เออหอนมัน เดี๋ยวเรา ที่ไหม ที่อยู่เนาะ
สวัสดีครับ